เรามาเริ่มการเดินทางครั้งใหม่ใน Heroes War Counter Attack กันเถอะ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Heroes War นะครับผมเกมนี้ก็เป็นเกมใหม่ล่าสุดของค่าย Com to Us เลยนะครับ ผมก็มาเล่นแล้วก็เป็นสายเปย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เล่นเกมนี้ประมาณมาประมาณสัก สี่ วันนะครับผมผมก็อยากจะเริ่มทำไกด์ของผู้เล่นใหม่นะครับผมที่แบบว่าจะช่วยลุยยังไงให้แบบสามารถผ่านได้เร็วๆนะครับ ก็เริ่มต้นจากคลิปแรกกันเลยเป็นไกด์ของผู้เล่นใหม่จากประสบการณ์ตรงที่ผมเล่นมาเลยละกันนะครับ อันดับแรกนะครับมารู้จักกับระบบของเกมนี้กันก่อนนะครับ โดยเกมนี้มันจะมีการการได้มาซึ่งตัวละครเนี่ยมันจะได้มาจากการสิ่งที่เรียกว่าการทำสัญญาจ้างทหารนะครับ ก็นี่เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีตัวละครต่างๆนะ อันนี้ก็คือเป็นการที่เราสามารถซื้อตัวละครจากในนี้เพื่อที่จะเอามาใช้นะครับ แต่การที่จะทำให้ตัวละครนี้เก่งได้ในเกมนี้ครับ ก็คือเราจะต้องมีการ์ดนะครับผม ซึ่งยิ่งเป็นการ์ดระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยมันจะมีอยู่ สาม ระดับนะ เอส เอส อาร์ เอส อาร์ กับ R เนี่ยนะครับ เอส เอส อาร์ ก็จะเป็นระดับสูงสุดนะฮะ พอเราได้ตัวตัวตัวละครมาเสร็จแล้ว เราก็ต้องเอาไอ้เจ้าการ์ด เอส เอส อาร์ ของตัวละครนั้นนะแปะเข้าไปนะครับผม แล้วก็ทำการอัปเกรดตัวละคร แล้วมันก็จะมีการ์ดอีกแบบหนึ่งก็คือการ์ด skill นะครับ ก็คือการ์ดอันนี้จะเป็นคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับ ก็ถ้าใส่เข้าไปก็จะเป็นการเสริมพลังให้กับเจ้าตัวฮีโร่ของเรานั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วอันดับแรกของผู้เล่นใหม่นะครับ สิ่งที่จะทำให้เราเริ่มต้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือการหาการ์ด เอส เอส อาร์ ในช่วงแรกๆมาให้ได้มากที่สุดนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วก็คือค่อนข้างจะแนะนำให้เพื่อนๆที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็คืออยากจะให้ลอง ให้ลองสุ่มจากการ์ดที่ที่ที่ได้มาในช่วงเริ่มต้นนะครับผมเพื่อที่จะได้การ์ด เอส เอส อาร์ ที่ที่มากที่สุดนะครับ แล้วก็ทำให้ ไอ ไอ ดี ที่เราจะไปด้วยเนี่ยมีมีสามารถที่จะไปข้างหน้าได้เร็วที่สุดนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นนะฮะก็จะแบ่งเป็นสองสายละกันจะแบ่งเป็นสายฟรีกับสายเปย์นะครับ พอดีว่าของผมเนี่ยมันเป็นสายเปย์นะ <laughs> มันมันได้เป็นสายเปย์ออกมานะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นต้นนะ ถ้าเกิดว่าเราดูที่การ์ดเนี่ยนะฮะ การ์ดแรกที่ผมได้มาเนี่ยนะครับ ระดับของการ์ดเนี่ย เอส เอส อาร์ แรกที่ผมได้มาเนี่ยหนึ่งผมได้การ์ด Trevor เอส เอส อาร์ มามาก่อนเลย ใบที่สองผมได้ เอส เอส อาร์ ของ Rosemary มานะครับ ซึ่งฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ที่ต้องจ่ายด้วยเพชรเท่านั้นนะครับ แล้วก็เพชรที่เป็นตังจริงอะฮะ และอันที่สามนะครับที่ผมได้มาเนี่ย เอส เอส อาร์ ใบที่สามที่ผมได้มานี่รู้สึกว่าจะเป็นไอ้เจ้านี่นะ หนึ่ง สอง สามนี่น่าจะเป็นเอ่อ ตัวอะไรวะจำไม่ได้ นี่นี่นี่สามคือนี่นะครับซีฟเนี่ยนะฮะได้มาสามตัวผมผมผมได้มาสาม เอส เอส อาร์ จากจากการรี ไอ ดี นะครับก็คือรีมาจนได้สาม เอส เอส อาร์ ฮีโร่สามตัวผมก็เลยเลือกว่าจะมาทางนี้ ซึ่งสองตัวนี้สายเปย์ล้วนๆเลยสายเปย์เน้นๆนะฮะสองอันนี้นะครับอ่ะแล้วทีนี้คือพอได้การ์ด เอส เอส อาร์ มาแล้ววิธีการรี ไอ ดี นะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆกดเข้าไปที่ มุมมุมซ้ายบนเหมือนเหมือนใน Summoners War เลยนะครับ แล้วกดที่รูปเฟืองนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดที่รูปประตูเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าเอ้ยเรารี ไอ ดี ไปแล้วเนี่ย เราได้ เอส เอส อาร์ ไม่สมอย่างที่เราอยากได้เนี่ย เราก็กดที่รูปประตูเนี่ยออกไป แล้วก็เข้ามาล็อกอินใหม่ด้วยด้วยรูปแบบของการเป็นแขกนะครับ เป็น guest นั่นเองนะครับ คือในการที่เราจะเริ่มเกมเนี่ย เราเริ่มจาก ไอ ดี ที่เป็น guest ก่อน ยังไม่ได้ผูกนะครับผม แล้วก็เข้ามาอลองอลองเปิดการ์ดดูว่าได้ เอส เอส อาร์ ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ เอส เอส อาร์ หรือว่าได้ เอส เอส อาร์ ที่เราไม่ไม่พอใจเนี่ย เราก็เข้ามากดตรงนี้แล้วก็กดประตูออกนะครับ แล้วเราเราก็เข้าไปเป็น guest ใหม่อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็เปิดใหม่เรื่อยๆจนกว่าจะได้อันที่เราอยากได้ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับอ่ะทีนี้พอสมมติเราได้ ไอ ดี ที่เราพอใจละ ได้การ เอส อาร์ ที่เราพอใจละ สิ่งที่ต้องทำต่อไปนะคือเข้าไปในห้องแชทแล้วก็ add เพื่อนให้ได้มากที่สุดนะครับ add เพื่อนให้ได้มากที่สุดเนี่ย อย่างตอนนี้ผมอะในหมวดของเพื่อนเนี่ยนะครับ ผมก็มีอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะละนะครับ อ่า ก็ในแชทเนี่ยฮะ ก็ไปกดที่ชื่อใครก็ได้นะครับ แล้วก็ add เพื่อนนะครับ รู้สึกว่าช่องที่คนจะอยู่เยอะๆเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ อะไรพวกนี้ก็จะอยู่กันค่อนข้างจะประปรายอยู่เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็ทักไปได้ แล้วก็ add เพื่อนเยอะๆ การ add เพื่อนเยอะๆเนี่ยมันช่วยอะไรเรานะครับ มันช่วยให้เราสามารถที่จะเอาตัว monster ของอ่าตัวฮีโร่ของเพื่อนเนี่ยนะครับ ที่จะอ่าจะสามารถช่วยให้เราผ่านด่านไปได้เหมือนใน Summoners War เลยนะครับ แล้วก็เกมนี้คือระบบต่างๆเนี่ยเหมือน Summoners War ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นนะอ่าแล้วทีนี้คือพอเราได้เพื่อนเยอะๆเนี่ยสิ่งที่เกมนี้มันจะช่วยเราได้เนี่ยคือในร้านค้าเนี่ยครับมันก็จะมีร้านค้าแต้มมิตรภาพนะฮะแต้มมิตรภาพเนี่ยก็จะเป็นแต้มที่อ่าเราเอา friend point ส่งให้เพื่อนๆนั่นเองนะครับก็อ่าก็คือถ้าเกิดว่าเรามีการเพื่อนเรามีการเอา monster เราไปใช้เอาเอาฮีโร่เราไปใช้อ่าเราเอา เอาเอาเอาฮีโร่เพื่อนมาใช้ประมาณนี้นะครับก็คือสลับสลับกันก็จะสามารถที่จะส่งแต้ม friend point ตัวนี้ได้ แล้วในแต้มนี้เราสามารถที่จะเวลาที่เพื่อนส่งแต้มให้เราเนี่ยเราก็จะได้ทีละห้าสิบแต้มใช่ไหมเพื่อนเราที่สามารถ add ได้เนี่ยคือสามสิบคน นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิด add สามสิบคนสามสิบคนนี้ส่งให้เราคนละห้าสิบ point ก็เท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อย point ละ หนึ่งพันห้าร้อย point เนี่ยฮะก็คือว่ามันช่วยให้เราแบบสามารถที่จะรีพวก energy อะไรจากร้านนี้ได้ฟรีๆค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะตัว arena เนี่ยสำคัญมาก energy ช่วงต้นเนี่ยก็สำคัญมากเหมือนเหมือนกันถึงแม้ช่วงแรกจะแจกมาเยอะแล้วก็ตามแต่เราก็สามารถที่จะเติม energy ได้ฟรีๆที่นี่นะครับก็ใช้ friend point ตรงนี้ในการเติมนะครับผมอ่ะนอกจากนั้นนะครับ อ่ะสมมติหลังจากที่เราเติมไปแล้วเรามีเพื่อนละใช่ไหมพยายามผ่านด่านให้ได้เยอะที่สุดนะครับผ่านด่านให้ได้มากที่สุดนะครับโดยถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกนะครับคิดอะไรไม่ออกว่าจะไปทางไหนทำอะไรดีนะครับมุมขวาบนเนี่ยจะมีอ่าจะมีสิ่งที่เรียกว่า quest ภารกิจอยู่นะครับมันก็จะบอกเราว่าเราเราต้องทำอะไรบ้างนะครับเนี่ย อ่า quest ที่เป็นความสำเร็จเนี่ยนะฮะมันก็จะมี quest ที่เป็นรายรายวันด้วย แล้วก็มี quest ทั่วๆไปด้วยแล้วก็เราก็ทำตาม quest ทั่วๆไปไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นขั้นตอนบอกว่าเราควรจะไปทำอะไร เราควรจะไปทำเราควรจะไปที่ไหนยังไง ก็ไล่ทำตาม quest นี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่าก็นอกจากนี้อ่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงกิจกรรมกันหน่อยดีกว่า กิจกรรมเนี่ยก็เหมือนใน Summoners War อีกแล้วนะครับผมก็คือกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถที่จะพัฒนา ไอ ดี ของเราได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะฮะ อย่างเช่นอันนี้นะครับ อันแรกเนี่ยให้เราไปกดที่มุมซ้ายบนก่อนก็ได้นะครับ กิจกรรมอันนี้จะมีกิจกรรมของครูนะครับผมนี่มีเช็คมีเช็ครายวันใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมที่แบบว่า login รายวันให้ครบ เจ็ด วัน แล้วเราจะได้เจ้าตัวฮีโร่มาริสามาด้วยนะครับ กิจกรรมเยอะมากนะครับ แล้วก็นี่กิจกรรมรายวัน เจ็ด วันนะครับผม อันนี้ก็คือว่าจะเอาไว้รับรางวัลนะครับผมได้ด้วย ก็คือทำตามภารกิจในใน list อันนี้นะครับ แล้วก็ปฐมบทแห่งอัสลานนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่เราสามารถที่จะทำตามเงื่อนไขคือเก็บเหรียญตาสองอันเหรียญตาสิบอัน อันนี้ก็ก็คือเราก็จะได้เหรียญเหรียญตามาตามจำนวนข้อกำหนดนะครับ ซึ่งแรกๆเนี่ยเราจะอัปเกรดอาวุธอะไรค่อนข้างเยอะอยู่ละ ใช้ ห้าพัน โกลด์สองอัน แปด อัน ใช้พลังงาน แปด หน่วย ใช้เหรียญตา สิบ อันนะครับผมได้เมื่อใช้ตั๋วเข้าฝึกนะครับผม arena หนึ่งใบประมาณนี้นะครับเข้า arena ก็จะได้แต้มเยอะหน่อย แล้วเราก็สามารถเอามาขึ้นรางวัลพวกนี้ได้ เน้นว่าอันนี้คือเป็นกิจกรรมรายวันนะครับผม มีจนกระทั่งถึงน่าจะถึงวันที่ สิบหก เมษายนเลยนะครับ นั่นหมายถึงว่าเรารับอันนี้ได้ได้ทุกวันเลยนะครับ เล่นก่อนได้ก่อนรับรางวัลได้เยอะก่อนด้วยนะครับ แนะนำให้มาทำกันนะฮะ แล้วก็ quest อีกอันนึงนะครับ ภารกิจลับของครู อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ฮะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราแบบทำตามขั้นตอนเรื่อยๆนะครับ ก็ตามเจ้าครูไปนะฮะ นี่ก็เก็บของได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่ผมก็ไล่เก็บละ รับรางวัล อ่า นี่นะครับ สะสมแต้มชัยชนะ สองพัน แต้ม โอ้โห ก็นั่งเยอะเลยเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็ทำตามกิจกรรมพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตามเส้นทางนะครับ ก็ช่วยทำให้เราสามารถที่จะทำให้ ไอ ดี เราโตขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ และนอกจากนี้นะสำหรับต้องเรียกได้ว่าสำหรับสำหรับสายสายฟรีก่อนละกันนะครับ สายฟรีก่อนละกัน การรีการ์ด เอส เอส อาร์ เนี่ยนะครับ มันก็จะมีทหารที่เราทำสัญญาได้เนี่ย จะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันจะมีเพชรที่เป็นสีฟ้ากับสีแดงบวกฟ้านะครับผม อย่างเช่นตัวนี้จะเป็นสีแดงบวกฟ้านะครับ เกมนี้ก็จะมีการแจกเพชรสีแดงเนี่ยอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าเพชรสีฟ้าเนี่ยเป็นเพชรที่ต้องใช้ตังค์เติมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสายฟรีนะ ผมแนะนำว่าการ์ด เอส เอส อาร์ เนี่ยควรจะเป็นเจ้าพวกฮีโร่ที่เป็นเพชรสีฟ้าบวกแดงเนี่ยนะครับ เนี่ยเจ้าพวกนี้คือสามารถที่ที่จะซื้อด้วยเพชรที่เกมนะแจกมาให้ได้นะครับ ก็พยายามหาการ์ด เอส เอส อาร์ ของเจ้าฮีโร่พวกนี้ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวไม้เนี่ยเจ้าตัวเอคอนเนี่ย อันเนี้ยก็คือสามารถที่จะซื้อได้ด้วยนะครับ แล้วก็ เนี่ยฮะ หลาย ๆ ตัวนะครับ ถ้าได้ เอส เอส อาร์ นะครับผมของตัวที่เป็นแบบเพชรแดงบวกฟ้าเนี่ยพวกพวกพวกเนี้ยถือว่าเริ่มต้นได้ดีแล้วนะครับ เริ่มต้นได้ค่อนข้างดีแล้ว ก็ซื้อฮีโร่พวกนี้ไปด้วยเลย ก็การ เอส เอส อาร์ ก็ทำให้มันเก่งขึ้นไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวใน part ต่อไปเราจะมาลงในรายละเอียดเกี่ยวกับระบบการอัปเกรดตัวตัวละครต่างๆนะครับ ว่าจะทำงานยังไงในเกมนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงประมาณนี้ก่อนนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย